กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เซียนแต๊กจะพา FC ไปหาหน่อไม้ครับ งัดถังงัดงัดถังงัดนะครับ หลังบ้านนะครับ ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ได้กินครับ ถ้าไม่มีก็อดครับแห้วครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ครับ นี่ครับมีโต้ เล่มหนึ่งแล้วก็มีถังครับ ถังมาใส่หน่อไม้ครับ นี่ ไปครับเซียนแต๊กจะ พาไป หาหน่อไม้ครับ ไปกันเลย นี่ครับ มันมีแต่ต้นหน่อไม้ทั้งนั้นครับ ไปครับ โอ้ นี่ก็ใช่นะครับหน่อไม้ครับ ครับ นี่นะครับ แต๊กก็ จะทำการ ตัดครับ เพื่อไปทำกับข้าวเย็นนี้ครับ หรือไม่งั้นก็เอาไปดองครับนี่ครับ มันไม่ได้ถังงัดนะครับ ตัด ไม่ได้ใช้เสียมครับ สุดยอดครับ สองหน่อครับ สวยๆครับ นี่ครับ ไม่รู้ ภาคกลางเขาเรียกหน่ออะไรครับผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้นานแล้วครับ คุณพ่อผมเป็นคนปลูกไว้ครับ นานแล้วครับ น่าจะเป็น10 ปีแล้วมั้ง โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวครับ นี่เอาวะ โอ้ นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ เต็มถังนะครับ นี่ครับ ไป พอแล้วครับ เดี๋ยวมาหน้าเอาใหม่ครับ ไม่ไหวครับยุงมันเยอะครับ ทางก็ลำบากครับ ยุงเยอะครับ นี่ครับ เราจะทำการ แกะครับแกะต้องแกะหน่อไม้ครับ ขี้เกียจเอาไปแกะข้างในครับ ข้างในมันขาวโบ้เลยครับ ไปดองน่าจะดีกว่านะครับ นี่ครับ ก็ตามภาษาคนบ้านนอกบ้านนานะครับหากินหน่อกิน จิ้งหรีดกุ้งอะไรพวกนี้นะครับ หน่อไม้ มันเป็นหน่อไม้บ้านครับ ไม่ใช่หน่อป่านะครับ เดี๋ยวสักวันเซียนแต๊กจะเข้าป่าไปหาหน่อไร่นะครับ อร่อยครับ หน่อไร่หน่อไม้ซางนะครับอร่อยดีครับ แต่ว่า ยุงมันเยอะนะครับในป่า กลัวติดไข้ป่า นี่ครับ แค่นี้ก็พอกินแล้วครับ ไม่ต้องกินหรูอยู่แพงนะครับ ไม่ไหวครับยุคนี้ เนี่ย โควิดครับ นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่ไหวแล้วครับ ออกไปไหนมากก็ไม่ได้ครับ ต้องใส่แมสครับ อยู่บ้านไม่ต้องใส่ครับ สุดยอดครับ เมนูเด็ดครับ นี่ครับ สุดยอดครับ ครับใครที่ เข้ามาได้ ชมคลิปของเซียนแต๊กนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเซียนแต๊กเพชรบ้านกาศแพร่นะครับ เพื่อคุณจะไม่พลาดคลิป ต่อๆไปนะครับคลิปดีๆจากเซียนแต๊กหามาฝากนะครับ ก็ ตรงนี้มัน ไม่ได้ออกต่อนกครับ นกมันไม่ค่อยร้องครับ พักเรื่องนกไปก่อนครับ อยู่บ้านถ่ายแต่นกเจ้าของครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบคุณครับ